หากชีวิตนี้หมุนวนซ้ำซากเพียงเพราะไม่รู้ ท่านจะเลือกเรียนรู้เพิ่มเติมไหม ณ ชานเมืองสาวัตถีชายคนหนึ่งชื่อมัทธกะ เป็นผู้มีทรัพย์ มีความสุขทางโลก แต่ภายในกลับว่างเปล่า เขาไม่ศรัทธาในศาสนา และเคยกล่าวว่า คนตายก็ตายไป ไม่มีผลของกรรมใดจะตามมา จะบุญหรือบาป ก็เป็นเพียงคำลวงของนักบวช เขาดื่มกินอย่างสนุกสนาน แต่ลึกๆในใจกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ที่ไม่อาจจะอธิบายได้ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าเมืองเพื่อโปรดสัตว์ มัทธกะเห็นพระองค์เดินอย่างสำรวม จึงเข้าไปถามด้วยความสงสัยปนดูหมิ่นว่า เหตุใดพระองค์ละความสุขทางโลกแล้วมาใช้ชีวิตเคร่งครัดเช่นนี้ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มอย่างเมตตาแล้วตรัสถามกลับว่า มัทธกะ เจ้าเคยเสียใจเพราะการจากพรากไปไหม ชายหนุ่มนิ่งก่อนตอบเสียงแผ่วว่า ข้าเคยสูญเสียมารดา ข้าเจ็บปวดใจยิ่งนัก พระองค์ตรัสต่อว่า เจ้าทุกข์เพราะเจ้าไม่รู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เจ้าไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ จึงยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และอันตรธานหายไป พระองค์ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทว่าเพราะอวิชชา ความไม่รู้จึงมีสังขาร การปรุงแต่ง ต่อเนื่องเป็นกระแสแห่งความเกิด แก่ เจ็บ ตาย วนเวียนในวัฏสงสารไม่รู้จบ มัตตกะฟังด้วยจิตแน่วแน่ น้ำตาคลอเบ้า เขาเริ่มเห็นว่าความทุกข์ของตนไม่ได้เกิดจากเหตุภายนอก แต่จากอวิชชาภายในที่สะสมมาเนิ่นนาน เขาก้มกราบพระพุทธเจ้าและตั้งใจศึกษาธรรม